ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ 29 ควันสงคราม ในขณะที่ข่าวความเปลี่ยนแปลงในนครใหญ่ๆกำลังเป็นไปอย่างสับสน ผู้เคยมีอำนาจต้องสิ้นชีวิตหมดอำนาจ เพราะมีผู้ช่วงชิงและขึ้นครองอำนาจแทนนั้น อโยธยามหานครต้องต้อนรับทูตหลายคณะที่มาเยือนเป็นทางการในเวลาใกล้เคียงกัน ทูตเหล่านั้นอ้างว่ามาเพื่อดูวิธีการปกครองและการสร้างความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งในข้อนี้ทางอโยธยาย่อมรู้ดีว่าเป็นเพียงข้ออ้างอันไพเราะเท่านั้น เพราะบุคคลที่มาเหล่านั้นแม้จะอ้างว่ามาดูวิธีปกครองและการสร้างความเจริญก็จริง แต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละเป็นกลิ่นที่ไปได้ทั้งทวนลมและตามลม ในการยั่วใจของผู้ใฝ่อำนาจและความเป็นใหญ่แห่งแคว้นต่างๆ ให้คิดหาทางแย่งชิงไปไว้ในอำนาจของตน เมื่อได้ชมความเป็นไปในอโยธยาแล้ว สิ่งที่ทูตทั้งหลายมักขอร้องให้พาไปชมก็คือ ความเจริญภายนอกพระมหานคร หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็ได้แก่ภูมิประเทศและการป้องกันภายนอก ซึ่งทางอโยธยาก็ไม่ขัดข้อง เพราะได้เตรียมการให้ดูเฉพาะที่เห็นว่าจะไม่ทำให้ผู้ดูรู้อะไรมากไปกว่าธรรมดา ในแผนการป้องกันแว่นแคว้น อโยธยากลายเป็นเมืองดอกไม้ที่มีผู้ปรารถนาจะเด็ดไว้ชม พอคณะทูตจากโกสัมพีราชธานีแห่งแคว้นวังสะ อันตั้งอยู่ทางใต้ของอโยธยากลับ คณะทูตจากกัมปิละราชธานีแห่งแคว้นปัญจาละก็มาถึง แคว้นปัญจาละนั้นตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอโยธยา แบ่งออกเป็นภาคเหนือและภาคใต้ เช่นเดียวกับแคว้นโกศล กล่าวคือโกศลภาคเหนือมีกรุงสาวัตถีเป็นราชธานี และภาคใต้มีอโยธยาเป็นราชธานี แว่นแคว้นปัญจาละซึ่งตั้งอยู่เหนือขึ้นไปมากนั้น ภาคเหนือมีราชธานีนามว่าอหิฉัตรหรือฉัตราวดี ส่วนภาคใต้มีกัมปิละเป็นราชธานี แม้กัมปิละจะชื่อว่าเป็นราชธานีภาคใต้ของแคว้นปัญจาละ แต่ก็ยังตั้งอยู่ทางเหนือของอโยธยาไปหลายโยชน์ เป็นอันว่าทั้งเมืองเหนือคือกัมปิละ และเมืองใต้คือโกสัมพี ต่างก็สนใจในอโยธยาอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อกล่าวในลักษณะภูมิประเทศ ทางอโยธยาเห็นว่าโกสัมพีจะมีอันตรายน้อยกว่า เพราะถ้าจะยกทัพมาจริง ก็จะต้องข้ามแม่น้ำใหญ่ถึง3สาย คือยมุนา คงคา และอีกสายอันตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำคงคากับสรยู ส่วนกัมปิละถ้ายกทัพมาก็คงข้ามแต่แม่น้ำสายเดียว คือแม่น้ำซึ่งตั้งอยู่ระหว่างคงคากับสรยูเท่านั้น ด้วยความไม่ประมาท พระเจ้าสุรเสนะทรงสั่งเปลี่ยนวิธีสดับตรับฟังข่าวจากแว่นแคว้นต่างๆเป็นหลายประการ คือเดิมใช้คนออกไปเป็นสายๆ พอมีเรื่องอะไรที่ควรรู้คนพวกนั้นก็กลับมา แต่วิธีใหม่ใช้คนไปอยู่ประจำในราชธานีที่สำคัญทั้งหลาย โดยประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าบ้าง เป็นช่างเหล็กบ้าง และมีผู้ที่ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ในระหว่างทางเป็นระยะระยะ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นที่ควรทราบก็ให้ข่าวต่อๆกันมา หรือส่งสารลับนำมาโดยบุคคลเหล่านั้นไม่ต้องเดินทางกลับ เพียงติดต่อกันในระหว่างระยะทางกับผู้ที่ไปประจำอยู่ ข่าวนั้นก็จะมาถึงอโยธยาได้รวดเร็ว อีกประการหนึ่งคงส่งคนออกไปเป็นสายๆอย่างเดิม แต่ไปกันหลายคนเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ส่งคนกลับมาเพียงบางส่วน ที่เหลือให้เดินทางต่อไป โดยนัยยะนี้อโยธยาก็ทราบความเป็นไปต่างๆของแคว้นนั้นๆ พอที่จะเตรียมการได้ทันท่วงทีเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น ธนิยะได้ชี้แจงให้พระเจ้าสุรเสนะทราบถึงความเป็นไปในข่าวสำคัญที่เกี่ยวกับแคว้นวัชชีและโกศลภาคเหนือดังนี้ ดูก่อนสุรเสนะ วัชชีจะไม่ตกอยู่ในอำนาจของมคธถ้าสีหเสนาบดียังมีชีวิตอยู่ แต่ทางมคธก็ฉลาดพอที่จะไม่ใช้กำลังทหารในเบื้องต้น เพราะภูมิประเทศของวัชชีช่วยเหลือในการป้องกันดีมาก ดังที่พ่อเคยชี้ให้เจ้าดูแล้วระหว่างเดินทาง แคว้นมคธได้ใช้วิธียุให้แตกกันเอง ในระหว่างผู้มีอำนาจของแคว้นวัชชี ผลที่ปรากฏก็คือเมื่อวัชชีขาดสามัคคีธรรม วัชชีก็อ่อนเปลี้ยและเป็นเสมือนหนึ่งอาหารอันโอชะ ที่มคธจะพึงเข้ายึดไว้บริโภคอย่างง่ายดาย ดูก่อนสุรเสนะ ผู้ไม่สำนึกในสามัคคีธรรม พอใจในความเป็นใหญ่และความเด่นของตนแต่ฝ่ายเดียว เมื่ออยู่รวมกันมากๆ ความวิวาทบาดหมางกันเองก็จะเกิดขึ้น ศัตรูภายนอกนั้น ถ้าไม่มีเหตุที่คนภายในแตกกันเอง หรือไม่ใช่เพราะคนภายในตั้งตัวเป็นศัตรูของกันและกันเองแล้ว ก็ยากที่จะได้ช่องทำอันตรายแก่แว่นแคว้นใดๆได้ เพราะฉะนั้นจึงควรอย่างยิ่งที่จะได้คำนึงถึงสามัคคีธรรม และลดความคิดตั้งตนเองเป็นจุดกลาง กล่าวคือเห็นแก่ประโยชน์ชื่อเสียงของตนเป็นใหญ่เสีย ให้รู้จักยอมสละบ้าง นั่นแล้วคือทางแห่งความปลอดภัยและไม่เกิดความเน่าในขึ้น ดูก่อนสุรเสนะ ส่วนเรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสิ้นอำนาจและสิ้นพระชนอย่างน่าสังเวชนอกประตูเมืองราชคฤห์ ในขณะที่ทรงดั้นด้นไปหาพระเจ้าอชาตศัตรูเพื่อขอกำลังปราบผู้ยึดอำนาจนั้น ความจริงก็เป็นความหมุนมาแห่งกงล้อ คือกรรมที่พระองค์ทรงประกอบไว้เอง นั่นคือการที่ทรงสั่งให้ฆ่าพันธุละเสนาบดีขุนพลผู้ซื่อสัตย์ของแคว้นโกศลพร้อมทั้งบุตรอีกหลายคน โดยทำเป็นใช้ให้ไปปราบจราจรณชายแดน แล้วแต่งคนไปจับฆ่าเสียด้วยเหตุเพียงเชื่อคำยุยงของคนบางคน ผู้เกลียดชังพันธุละเสนาบดีว่าตั้งอยู่ในสัตธรรมเกินไป เมื่อทรงทราบว่าฆ่าคนดีไปแล้ว ก็ไม่มีทางอื่นที่จะล้างความรู้สึกผิดชอบที่ได้ทรงทำการพลาด จึงได้สั่งให้รับทีฆการยนะผู้เป็นหลานของพันธุละเสนาบดีมาเลี้ยงไว้ แล้วส่งเสริมให้ได้เป็นอำมาตย์จนได้ทรงตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีขุนพลแห่งแคว้นโกศล ในที่สุดทีฆการยนะเก็บความในใจไว้จนได้โอกาส จึงได้อาศัยตำแหน่งขุนพลของตนยึดอำนาจ และปล่อยพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ระเหเร่ร่อนไปกับสตรีผู้รับใช้เพียงคนเดียว และพระเจ้าปเสนทิก็เสด็จไปขอกำลังจากแคว้นมคธและสวรรคตทั้งที่ยังไม่ทันเข้าสู่ประตูเมืองราชคฤห์ดังกล่าวแล้ว อันหนึ่ง เมื่อทีฆการยนะเสนาบดีมอบอำนาจในการปกครองถวายพระเจ้าวิทูธภะผู้เป็นราชโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วเช่นนี้ สงครามระหว่างสาวัตถีกับกบิลพัสก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เจ้าสักยะผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อาจจะดีในหลายทาง เช่นตั้งอยู่ในศีลธรรม ตามโอวาทของพระบรมศาสดา แต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างมาก และเป็นเรื่องชักจูงให้ตนเองต้องพากันพินาศ ก็คือเรื่องความถือตัวจัด รังเกียจคนต่างวงต่างเผ่า ถึงขนาดดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น เพียงวิทูธภะเป็นบุตรของนางวาสภขัตติยา ซึ่งเป็นบุตรีแห่งทาสีของสกุลสากยะเอง ส่วนสกุลทางบิดาก็คือมหานามะสากยะ และบิดาของวิทูธภะก็เป็นถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล มหาราชผู้มีอำนาจเหนือแคว้นกบิลพัส ถึงอย่างไรก็นับได้ว่าวิทูธภะเป็นญาติโดยตรงของเจ้าสากยะ แต่ก็ไม่วายที่จะดูหมิ่นเหยียดหยาม ใช้ให้ทาสพากันนำน้ำนมสดมาล้างที่นั่งของวิทูธภะเมื่อลากลับจากเยี่ยมเยียน วิทูธภะจึงผูกอาฆาต และได้ทราบว่ายกทัพไปหลายครั้งแล้ว หากพบพระบรมศาสดาระหว่างทางจึงยกทัพกลับ แต่พ่อเชื่อว่าในที่สุดก็จะยกทัพไปอีก และคงสั่งให้เชือดคอเจ้าสักยะ เอาโลหิตในลำคอล้างแผ่นกระดานที่พวกนั้นเคยให้ล้างด้วยนมสด เป็นการแก้แค้นให้จงได้ ดูก่อนสุรเสนะ ทุกคนได้สร้างสิ่งที่จะย้อนมาประหารตนเองเช่นนี้ จึงไม่ใช่ความผิดของผู้อื่น หากเป็นเรื่องของใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับสนองกรรมของตนเอง ดูก่อนสุรเสนะ ในขณะที่วิทูธภะยังมีความกังวลเรื่องแก้แค้น อย่างไรก็ยังคงไม่ได้คิดรุกรานอโยธยาในระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดก็คงจะต้องคิด เพราะอโยธยาเป็นราชธานีของโกศลภาคใต้ ดูก่อนสุรเสนะ ขณะนี้กษัตริย์แห่งกัมปิละราชธานีแคว้นปัญจาละกำลังตื่นข่าวความเจริญของอโยธยา อย่างไรก็คงเตรียมทำสงครามแย่งอำนาจในไม่ช้านี่แหละ เป็นข้อน่าสังเวช คือเมื่อนครนี้เกือบจะร้างก็ไม่มีใครคิดครอบครอง ครั้นเห็นรุ่งเรืองขึ้นกลับอยากได้ เหตุไฉนกษัตริย์เหล่านั้นจึงไม่ภาคเพียรทำความเจริญแก่แว่นแคว้นของตนให้เต็มที่ เมื่อสงครามเกิดขึ้น พ่อเสียดายกำลังความคิดและกำลังมนุษย์เหลือเกินที่จะต้องเสียไป เพียงเพื่อสังเวยความละโมบและความหวงแหนความเป็นใหญ่ พ่อคิดอยากจะชวนเจ้าให้ทิ้งอโยธยาไปเสีย เพื่อเปิดโอกาสให้คนที่อยากได้เข้าครอบครองต่อไป แต่ก็สังเวชใจว่าอโยธยาจะกลับสู่ความเป็นเมืองร้างไปอีก ในเมื่อผู้ครอบครองเหล่านั้นคิดแต่ความยิ่งใหญ่ของตนเองเป็นข้อสำคัญ ส่วนความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองนั้นไม่ได้คิดทำคิดสร้างกันจริงจังนัก อย่างไรก็ตามเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น เราจะต้องตัดสินใจและฟังความคิดเห็นของคนส่วนรวมในอโยธยาดูก่อน พระเจ้าสุรเสนะทรงปรึกษากับธนิยะพระราชบิดาเป็นอันมากถึงวิธีการป้องกันภัยภายนอกพระมหานคร พร้อมทั้งได้สั่งการอย่างลับๆให้ดัดแปลงภูมิประเทศภายนอกให้เหมาะสมจะรับทัพของกัมปิละ ทุกโอกาสที่กองทัพทางโน้นจะเคลื่อนลงมา ควันสงครามกำลังเกิดขึ้นในที่ทั้งหลาย แต่แท้จริงก็คือควันแห่งความโลภ ความโกรธ และความหลงของมนุษย์เอง ความหวั่นกลัวได้มีอยู่บ้างในจิตใจของคนบางคน แต่บางคนกลับคิดเห็นเป็นของสนุกที่จะได้มีโอกาสใช้วิชารบซึ่งได้ฝึกฝนมา บางคนก็ฝากความเชื่อไว้ในพระเจ้าสุรเสนะ กษัตริย์หนุ่มผู้เป็นที่เคารพรักและเชื่อถือของตน เพราะได้แสดงพระปรีชาสามารถแล้วจนประจักษ์ชัดหลายคราว กลับมาติดตามรับฟังกองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ